เคยรู้สึกไหมว่า คนที่บอกว่าจะอยู่กับเราไปตลอด วันหนึ่งก็อาจเดินจากไปอย่างง่ายดาย ความรักก็ไม่แน่นอน มิตรภาพก็ไม่ถาวร แม้แต่คนในครอบครัวก็ประคองชีวิตเราได้เพียงช่วงหนึ่งเท่านั้น แต่มีสิ่งเดียวที่จะไม่ทอดทิ้งเราเลยแม้สักวันเดียว นั่นคือความดีที่เราสร้างขึ้นเอง ความดีไม่เคยหายไป ไม่เคยทรยศ และพร้อมยืนเคียงข้างเรา แม้ยามที่โลกทั้งใบหันหลังให้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน สิ่งที่ตามเราไปเหมือนเงาตามตัว ไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ใช่คนรัก แต่คือการกระทำที่เราทำไว้ดีหรือชั่ว ลองสังเกตชีวิตจริงดูเถิด วันที่เราล้มเหลว หลายคนหายไปเงียบๆ แต่สิ่งที่ช่วยให้เรายืนขึ้นได้อีกครั้ง คือเมล็ดแห่งความดีที่เคยเพาะไว้ เคยช่วยใครไว้ เคยจริงใจกับใครไว้ คนเหล่านั้นกลับมามอบโอกาสให้เราอีกครั้ง นี่คือผลของกรรมดีที่ค่อยๆส่งแรงกลับมา ต่างจากความหวังว่าคนอื่นจะอยู่กับเราตลอด เพราะทุกคนมีภาระของตนเอง ใจคนก็แปรเปลี่ยน โลกก็ไม่หยุดหมุน แต่ความดีมีแต่จะสะสมเพิ่มขึ้น กลายเป็นกำลังภายในที่ไม่มีใครแย่งไปได้ ยิ่งเราทำดีอย่างสม่ำเสมอ ใจจะยิ่งตั้งมั่น มีที่พึ่งในตนเอง ไม่หวั่นไหวแม้ต้องเดินเพียงลำพัง และสุดท้ายความดีที่สั่งสมจะกลายเป็นแสงนำทาง พาเราไปสู่ความสงบและความมั่นคง ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
เมื่อเรามองลึกลงไปในชีวิตประจำวัน จะเห็นได้ชัดเจนว่า วันนี้เขาอาจยิ้มให้เรา พรุ่งนี้เขาอาจมีเรื่องของเขา อดีตบางคนเคยสนิทกับเราอย่างกับเงา แต่เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ปี ต่างคนต่างก็เดินไปตามเส้นทางของตนเอง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพราะใครผิดหรือใครถูก แต่เป็นเพราะธรรมะของความไม่เที่ยง ทุกความสัมพันธ์มีจังหวะเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่โทษใครที่ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป และไม่คาดหวังเกินเหตุจนใจต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เราจะหันมามองสิ่งเดียวที่มั่นคงที่สุดในชีวิต นั่นคือการกระทำของเราเอง ลองคิดถึงช่วงเวลาที่ชีวิตยากลำบากที่สุด วันที่ไม่มีใครรับสาย ไม่มีใครช่วยแก้ปัญหาแทนเราได้ สุดท้ายเราต้องยืนขึ้นด้วยแรงใจของตัวเอง แรงใจนั้นเกิดจากความดีที่เราสะสมไว้ทีละเล็กทีละน้อย ต่างจากคนที่ใช้ชีวิตประมาท คิดว่าคนอื่นจะช่วยได้เสมอ เมื่อถึงวันที่ต้องเผชิญปัญหาเพียงลำพัง ใจก็อ่อนล้า ไม่มีหลักยึด เพราะไม่เคยสร้างความดีไว้เป็นเกราะกำบังใจตนเอง แต่คนที่ตั้งใจทำดี แม้เป็นเรื่องเล็กๆ เช่น พูดความจริง ทำงานให้สมบูรณ์ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ความดีเหล่านี้จะค่อยๆ รวมตัวกัน กลายเป็นพลังงานฝ่ายกุศลที่ติดตัวไปทุกที่ ไม่มีวันเสื่อม ไม่มีใครพรากไปได้ ในทางกรรม การทำดีไม่เพียงเป็นเพื่อนร่วมทางในยามที่เรายังมีลมหายใจ แต่ยังเป็นเสบียงที่ตามเราข้ามภพข้ามชาติ เพราะกรรมดีจะให้ผลเป็นความผาสุก ความสงบ โอกาสดีๆในชีวิต เหมือนคนที่เคยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง วันหนึ่งเมื่อเขาเดือดร้อน คนที่เคยได้รับน้ำใจกลับมายื่นมือช่วย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นแรงของกุศลกรรมที่ย้อนกลับมาตามลำดับ ต่างจากผู้ที่หวังพึ่งพาคนอื่นอย่างเดียว ไม่สร้างความดีไว้เลย เมื่อชีวิตพลิกผัน สิ่งที่คิดว่าจะช่วยเขาได้ก็สลายไปหมด ความผูกพันก็หาย ความมั่นคงก็ไม่มี เหลือเพียงความว่างเปล่าในใจ แต่ผู้ที่สร้างความดีอย่างสม่ำเสมอ จะมีแสงในใจส่องอยู่ตลอด ไม่หลงทาง ไม่หมดศรัทธาในชีวิต เพราะรู้ว่าความดีคือทรัพย์แท้ที่ไม่มีวันหาย เป็นที่พึ่งที่แท้จริงที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราพัฒนาขึ้นด้วยมือของเราเอง
เมื่อเรายอมรับความจริงว่า ไม่มีใครสามารถอยู่กับเราได้ตลอดเวลา ใจก็จะเริ่มมองเห็นคุณค่าของการพึ่งตนเองด้วยความดี ไม่ใช่การพึ่งพิงคนอื่นด้วยความหวังที่ไม่มั่นคง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คำนี้ไม่ได้หมายความให้เราตัดขาดจากทุกคน แต่ให้เรามีหลักภายใน ไม่หวั่นไหวตามความเปลี่ยนแปลงของโลก เมื่อใจมีความดีเป็นฐาน ต่อให้ใครจะเข้ามาหรือเดินออกไปจากชีวิต ใจก็อย่างมั่นคง ไม่แตกสลายตามเหตุการณ์ข้างนอก เพราะรู้ว่าเราไม่ได้ว่างเปล่า แต่มีบุญกุศลที่สั่งสมไว้หล่อเลี้ยงใจอยู่เงียบๆ ในชีวิตจริงจะพบตัวอย่างมากมายของผู้ที่สร้างทางชีวิตด้วยความดี แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ แต่เพราะความซื่อสัตย์และความขยันที่เขาปลูกฝังทุกวัน โอกาสก็ค่อยๆเปิดประตูเข้าหาโดยไม่ต้องวิ่งไล่ เหมือนพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานรับผิดชอบอย่างเต็มกำลัง ไม่เคยเอาเปรียบใคร ไม่เคยโกงเวลา เมื่อบริษัทต้องปรับลดพนักงาน หลายคนวิตกกังวล แต่เขากลับได้รับโอกาสให้เลื่อนตำแหน่ง เพราะความดีที่เขาทำไว้เป็นเหมือนเสียงที่ดังขึ้นในใจของผู้บริหาร โดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเลย นี่คือผลของความดีที่ค่อยๆส่งแรงกลับมาโดยไม่ต้องอ้อนวอนจากใคร และไม่ขึ้นกับความชอบพอส่วนตัวของคนอื่นด้วยซ้ำ ตรงกันข้าม ผู้ที่ใช้ชีวิตโดยหวังเพียงพลังจากคนอื่น หวังให้คนรักคอยปลอบใจ หวังให้เพื่อนช่วยแก้ปัญหา หวังให้ครอบครัวคอยเป็นหลักตลอดเวลา แม้ดูเหมือนอบอุ่นในช่วงหนึ่ง แต่เมื่อถึงวันที่ทุกคนต่างมีภาระของตนเอง ความหวังที่ฝากไว้กับเขาเหล่านั้นก็พังลงอย่างเงียบๆ เพราะใจจึงเต็มไปด้วยความผิดหวังและความเหงา เพราะไม่เคยสร้างความดีไว้เป็นเสาหลักของชีวิตตนเอง แต่หากเราเริ่มสร้างความดีให้มั่นคงตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีล การพูดดี การคิดดี การให้อภัย หรือการช่วยเหลือเท่าที่กำลังจะช่วยได้ ความดีเหล่านี้จะค่อยๆถักทอเป็นกำลังภายในที่ไม่เสื่อมสลาย ต่างจากคนที่ยึดติดกับผู้อื่น ผู้ที่มีความดีเป็นที่พึ่ง จะยืนหยัดได้แม้เมื่อโลกเงียบลง และจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวแม้อยู่คนเดียว เพราะมีความสว่างจากภายในคอยนำทางอยู่ตลอด ความดีจึงเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่เคยหายไปไหน เป็นมิตรที่ไม่เคยทรยศ และเป็นสิ่งเดียวที่ตามเราไปได้ทั้งในวันนี้ พรุ่งนี้ และในทุกภพทุกชาติ
เมื่อเรารู้ว่าความดีคือสิ่งเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้งเรา ใจก็จะเริ่มกลับมามองการกระทำของตนเองมากกว่าการคาดหวังผู้อื่น เพราะในโลกแห่งความไม่เที่ยงนี้ ความคาดหวังคือรากของความทุกข์ แต่การสร้างความดีคือรากของความมั่นคง พระพุทธองค์ตรัสว่า กัมมุนาวัตติโลโก โลกเป็นไปตามกรรม คำนี้ไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำสอนธรรมดา แต่เป็นกฎของชีวิตที่ใช้ได้จริงทุกยุคสมัย หากเราทำดี ผลย่อมดี หากเราประมาท ผลย่อมสะท้อนกลับมาเช่นกัน ดังนั้นชีวิตจึงไม่ได้ขึ้นกับว่าใครจะอยู่หรือจากไป แต่ขึ้นกับว่าเรากำลังปลูกอะไรลงในใจของตนเอง หลายคนเคยผ่านช่วงเวลาที่คนใกล้ชิดหายไป พร้อมกับปัญหาที่หนักอึ้ง ไม่ว่าจะเป็นการถูกทิ้งโดยคนรัก การเสียเพื่อนสนิท หรือวันที่ธุรกิจล้มเหลวจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ตอนนั้นเรารู้สึกเหมือนเหลือเพียงตัวคนเดียว แต่หากลองมองลึกลงไป เราจะพบว่ามีบางสิ่งที่ยังคอยพยุงใจเรา นั่นคือความดีที่เคยสร้างไว้ เช่น คนที่เคยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความจริงใจ เมื่อถึงวันที่ตนเองทุกข์ คนที่เคยได้รับน้ำใจกลับมาเอื้อเฟื้อโดยไม่ต้องร้องขอ หรือคนที่เคยรักษาศีลและฝึกใจให้สงบ เมื่อเผชิญเหตุการณ์หนักใจ เขากลับตั้งสติได้เร็วกว่าใคร ไม่จมในความทุกข์จนถอนตัวไม่ขึ้น นี่คือผลของกุศลที่คอยประคับประคอง แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ตรงกันข้าม บางคนใช้ชีวิตโดยไม่สนใจสร้างความดีเลย เอาเวลาไปไล่ตามคนอื่น เอาใจคนอื่นมากกว่าพัฒนาตัวเอง หวังว่าคนรักจะไม่จากไป หวังว่าเพื่อนจะอยู่ด้วยตลอด แต่เมื่อถึงวันที่ความจริงปรากฏ เมื่อคนที่เคยอยู่ต่อหน้าเปลี่ยนใจไปในพริบตา ใจก็พังลงจนตั้งหลักไม่ทัน เพราะไม่เคยมีฐานแห่งความดีรองรับ เหมือนบ้านที่สร้างบนดินอ่อน ต่อให้ดูสวยงามเพียงใด ก็ล้มลงได้ง่ายเมื่อเจอลมแรง แต่ผู้ที่มีความดีเป็นรากฐาน ต่อให้โลกสั่นไหวเพียงใด ใจก็ยังตั้งมั่นได้ เพราะรู้ว่าความดีไม่เคยปล่อยมือจากเรา มีแต่เรานั่นเองที่อาจเผลอปล่อยจากมัน เมื่อเข้าใจตามเหตุผลนี้ เราจะเห็นคุณค่าของการทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ความดีไม่ได้ต้องการเสียงชื่นชม ไม่ต้องการให้ใครมองเห็น แต่จะค่อยๆสะสมเป็นพลังละเอียดในใจ พลังนี้เองที่ทำให้เรามีสติ มีปัญญา และมีความสงบมากกว่าคนที่ไม่เคยฝึก และเมื่อถึงวันที่เราต้องเดินบนเส้นทางชีวิตเพียงลำพัง ความดีจะเป็นเหมือนแสงที่ส่องนำทางไปข้างหน้า ไม่ปล่อยให้เราเดินในความมืด เพราะในท้ายที่สุด เมื่อทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง เมื่อผู้คนก้าวผ่านชีวิตเราไปทีละคน เหลือเพียงความดีเท่านั้นที่ยังคงอยู่ และเดินเคียงข้างเราจนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง
เมื่อเรามองเห็นความจริงของชีวิตชัดขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเริ่มวางความยึดมั่นในผู้คนและสถานการณ์ภายนอก เพราะรู้ว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย ไม่มีใครยืนข้างเราได้ตลอด แม้คนที่รักเราที่สุดก็ยังต้องมีเวลาที่เขาเหนื่อย เวลาที่เขาต้องจากไปตามวิถีของโลก พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่คงอยู่จริงคือกรรมดีกรรมชั่วที่เราทำไว้ เหมือนเงาที่ไม่เคยละจากตัว เราจะไปที่ใดจะอยู่กับใคร เงานั้นก็ยังติดตามเราอย่างเงียบๆ และในวันที่ไม่มีใครยื่นมือมา เงานี้เองคือสิ่งที่กลายเป็นกำลังใจให้เราเดินต่อ นี่คือธรรมที่ผู้รู้ได้ลองแล้วจึงเข้าใจ ไม่ใช่ความคิดปลอบใจให้คลายเหงา แต่เป็นสัจธรรมที่ตั้งมั่น ในชีวิตประจำวัน เราอาจเห็นภาพของผู้คนที่ผ่านทั้งสุขและทุกข์มามากมาย บางคนเคยล้มธุรกิจจนหมดตัว ไม่มีใครเหลียวแล แต่เพราะเขายังมีความซื่อสัตย์ รักษาความดีที่ตนเองยึดถือไม่เปลี่ยนแปลง ไม่นานโอกาสใหม่ก็ปรากฏขึ้น ลูกค้ากลับมาเพราะเชื่อใจ มิตรแท้กลับมาเพราะเห็นน้ำใจที่เขามี
ในที่สุดธุรกิจที่พังไปก็กลับมาตั้งได้อีกครั้งด้วยรากฐานของความดี เขาจึงพูดเสมอว่า สิ่งที่ช่วยเขาไม่ใช่คนภายนอก แต่คือความดีที่เขาเลือกทำแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น เพราะความดีนั้นค่อยๆเติบโตเป็นพลังที่ป้องกันใจ ไม่ให้จมลงในความสิ้นหวัง ในทางตรงกันข้าม มีบางคนที่สร้างชีวิตบนพื้นฐานของการเอาใจคนอื่นมากเกินไป พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนชอบ แต่ไม่ได้สร้างความดีแท้ในใจเลย เมื่อถึงวันที่คนรอบตัวเปลี่ยนไป หรือเมื่อเขาไม่ได้รับความสนใจอย่างที่เคย ใจก็เริ่มอ่อนแรง โกรธง่าย เสียใจง่าย เพราะตนเองไม่เคยมีหลักของความดีรองรับ เหมือนต้นไม้ที่มีใบเขียวสวย แต่ไม่มีราก พอเจอลมแรงเพียงครั้งเดียวก็ล้มลงทันที แต่ผู้ที่สร้างความดีอย่างต่อเนื่อง ไม่หวังผลตอบแทน ไม่หวังคำชม จะมีรากแก้วในใจที่ลึกและมั่นคงกว่าใคร ทำให้ยืนหยัดได้แม้ไม่มีใครอยู่ข้างกาย เมื่อมองด้วยปัญญาตามหลักเหตุและผล เราจะรู้ทันทีว่า ชีวิตนี้ไม่ควรใช้เวลาทั้งหมดไปกับการวิ่งหาความรัก ความสนใจ หรือการยอมรับจากคนอื่น เพราะสิ่งเหล่านั้นอยู่ได้ไม่นาน แต่ควรใช้เวลาไปกับการสร้างบุญกุศลให้มั่นคง อบรมจิตให้สงบ พัฒนาปัญญาให้เห็นตามความจริง เพราะความดีทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด จะกลายเป็นแสงเล็กๆในใจ แสงนี้จะเพิ่มขึ้นทีละนิดทุกครั้งที่เราฝึกการให้อภัย ฝึกความอดทน ฝึกรักษาศีล และฝึกทำจิตให้ตั้งมั่น จนในที่สุดแสงนั้นจะสว่างพอที่จะพาเราเดินผ่านความมืดของชีวิตได้โดยไม่หวั่นไหว และเมื่อถึงวันที่เราต้องเดินเพียงลำพังจริง ๆ เราจะรู้ว่าแท้จริงแล้วเราไม่ได้โดดเดี่ยวเลย เพราะความดีที่เราสร้างไว้กำลังเดินข้างเราอยู่ทุกก้าว เมื่อเรามองย้อนเส้นทางชีวิตที่ผ่านมา จะเห็นว่าหลายครั้งที่เรารอดพ้นจากปัญหาใหญ่ ๆ ไม่ใช่เพราะมีคนมาช่วยทันเวลา แต่เป็นเพราะสติและความดีที่เราฝึกไว้ก่อนหน้า หลายคนอาจเคยประสบเหตุการณ์ที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพียงลำพัง เช่น วันที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในงาน วันที่ต้องยืนหยัดเพราะครอบครัวหวังพึ่งเรา หรือวันที่ต้องสู้กับความผิดหวังอย่างหนัก ตอนนั้นไม่มีใครมาบอกเราว่าต้องทำอย่างไร แต่เราทำได้เพราะมีพื้นฐานของความดีคอยประคองใจอยู่ ความซื่อสัตย์ทำให้เรากล้าพูดความจริง ความเมตตาทำให้เราไม่ทำร้ายใคร แม้ใจจะเจ็บ ความอดทนทำให้เราผ่านสถานการณ์ยากๆมาได้ โดยไม่แตกสลาย นี่คือผลของความดีที่ติดตัวอยู่เสมอ ไม่เหมือนคนที่หวังพึ่งแต่ผู้อื่น เพราะเมื่อคนเหล่านั้นไม่อยู่ ใจก็ว่างเปล่า อ่อนแอ และสับสนทันที แต่คนที่สร้างความดีเป็นเสบียงของชีวิต ต่อให้ต้องเดินในเส้นทางที่โดดเดี่ยว ใจก็ยังตั้งอยู่บนความมั่นคง ไม่หวั่นไหวตามความเปลี่ยนแปลงของโลก และรู้ว่าทุกก้าวที่เดินไปกำลังเดินไปบนเส้นทางที่ตนเองสร้างด้วยมือของตนเอง เหมือนคนที่เคยผ่านปัญหาหนักจนคิดว่า ชีวิตคงไปต่อไม่ได้ แต่เพราะเขาเคยฝึกสติ เคยทำดีโดยไม่หวังผล เคยรักษาใจไม่ให้ทำชั่วแม้มีโอกาส ความดีเหล่านั้นจึงกลายเป็นพลังให้เขาลุกขึ้นใหม่ได้ ไม่ใช่เพราะมีใครมาฉุด แต่เพราะความดีในใจทำหน้าที่เป็นครู เป็นเพื่อน และเป็นที่พึ่ง ต่างจากผู้ที่ปล่อยใจให้ไหลไปตามอารมณ์และสิ่งยั่วยุของโลก เมื่อเจอปัญหาก็หาที่พึ่งไม่ได้ เพราะไม่เคยสร้างไว้ แต่ผู้มีความดีเป็นเกราะป้องกันใจ ต่อให้ความมืดเข้ามาปิดทาง ใจก็ยังเห็นแสงแห่งสัจธรรมส่องนำทางอยู่เสมอ
จริงว่าความดีคือเสบียงแท้ของชีวิต ใจก็จะเริ่มกล้าหันกลับมาพัฒนาตัวเอง มากกว่าการวิ่งไล่ไขว่คว้าความมั่นคงจากคนอื่น เพราะความมั่นคงที่แท้จริงไม่เคยเกิดจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากการกระทำที่ถูกต้องตามธรรม พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรารู้จักเหตุและผลของการกระทำ หากหว่านเมล็ดแห่งกุศลลงในชีวิตทุกวัน ผลที่งอกออกมาย่อมเป็นความสงบและปัญญา ตัวอย่างเช่น คนที่เคยใช้ชีวิตฟุ้งซ่าน หวังให้คนอื่นมาเติมเต็ม แต่เมื่อเขาเริ่มฝึกสติ เริ่มทำความดีแม้เพียงเรื่องเล็กๆ เช่นการไม่พูดร้าย การให้เกียรติผู้อื่น การทำงานให้เต็มความสามารถ ใจของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เขามีความมั่นคงมากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น ไม่ถูกคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นโยกให้เสียศูนย์ง่ายๆ เพราะภายในมีหลักของธรรมรองรับ และเมื่อวันหนึ่งต้องเผชิญสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจเพียงลำพัง เขาก็ทำได้ด้วยใจสงบ ไม่หวาดกลัว เพราะรู้ว่าความดีที่สร้างไว้นั้นกำลังเดินเคียงข้างและสนับสนุนเขาทุกลมหายใจ
เมื่อเราเริ่มเข้าใจแก่นของธรรมมากขึ้น ใจก็จะรู้ว่าความดีไม่ใช่เพียงสิ่งที่ทำเพื่อให้ใครยอมรับ แต่เป็นการสร้างที่พึ่งให้ตัวเองในวันที่โลกไม่เป็นใจ พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า ผู้มีความดีเป็นเครื่องประดับย่อมงามได้ทุกสถาน ความดีที่แท้จริงไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องแสดง แต่จะปรากฏออกมาเองในยามที่เราต้องเผชิญเหตุการณ์คับขัน เช่น คนที่ถูกใส่ความในที่ทำงาน แม้จะเจ็บปวด แต่เขายังรักษาความจริง รักษาศีล ไม่ตอบโต้อย่างโกรธแค้น เวลาผ่านไปไม่นาน ความจริงก็เปิดเผย ผู้คนจึงเห็นว่าความดีของเขาไม่เคยหวั่นไหวตามสถานการณ์ ตรงกันข้าม หากเขาเลือกใช้ความโกรธตอบโต้ เรื่องเล็กอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ ใจยิ่งมืดมัวและทุกข์เพิ่มขึ้น แต่เพราะเขามีความดีเป็นหลักยึด เหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะทำให้ชีวิตพัง กลับเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นคุณค่าของจิตที่ตั้งมั่นในธรรม
จึงไม่น่าแปลกที่ผู้มีความดีจะไม่กลัวการเดินลำพัง เพราะรู้ว่าทุกย่างก้าวมีผลแห่งกุศลรองรับอยู่เงียบๆ และความดีนี้เองที่จะเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่เคยละทิ้งเราตลอดเส้นทางชีวิต
เมื่อเราเห็นตามความจริงว่า ชีวิตนี้เต็มไปด้วยการเกิดขึ้นและดับไปของผู้คนและเหตุการณ์ ใจก็จะเริ่มผ่อนคลายจากการยึดมั่นถือมั่น เพราะรู้ว่าทุกสิ่งที่เราเผชิญล้วนเป็นเพียงแขกผ่านทาง ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้อย่างถาวร แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยทิ้งเราเลย คือผลของความดีที่ได้ทำไว้ พระพุทธองค์ตรัสว่า กุศลย่อมนำสุขมาให้ หากเราทำดีด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ความดีนั้นจะกลายเป็นเกราะคุ้มครองใจ แม้ในวันที่มืดมนที่สุด เช่นชายคนหนึ่งที่เคยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอย่างจริงใจเสมอมา แม้ไม่มีใครเห็นค่าของเขาในตอนแรก แต่เมื่อวันหนึ่ง เขาถูกใส่ร้ายจนเกือบเสียตำแหน่ง คนที่เคยได้รับน้ำใจจากเขาก็กลับมายืนเคียงข้าง ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ช่วยให้ความจริงปรากฏ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของกุศลที่ย้อนกลับมาตามเหตุปัจจัย ต่างจากผู้ที่ใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่สร้างความดีไว้เลย เมื่อเกิดเหตุร้ายขึ้น ไม่เพียงไม่มีใครช่วย ใจก็ยังอ่อนล้า เพราะไม่เคยฝึกตั้งมั่นบนธรรม แต่ผู้ที่สั่งสมความดีไว้เป็นพื้นฐาน ต่อให้เจอคลื่นลมของชีวิตซัดแรงเพียงใด ใจก็ยังพอประคองตัวได้ เพราะมีหลักธรรมยืนหยัดอยู่ภายใน และรู้ว่าทุกก้าวที่เดินไปในวันนี้ ล้วนถูกหล่อเลี้ยงด้วยผลแห่งความดีที่ตนสร้างขึ้นมาเอง โดยไม่ต้องอาศัยใคร
เมื่อเราเริ่มสังเกตชีวิตด้วยใจที่ตั้งมั่นขึ้น จะเห็นได้ว่าความผันผวนของโลกไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายเรา แต่มีไว้เพื่อเตือนให้เรากลับมาพึ่งตนเองด้วยความดี เพราะความดีคือสิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา พระพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่างชัดเจนว่า บุคคลย่อมมีกรรมเป็นของของตน หมายความว่าไม่ว่าเราจะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายเพียงใด เมื่อถึงเวลาต้องเผชิญผลของกรรม ก็ไม่มีใครแบ่งเบาแทนเราได้ แต่การทำดีไว้ก่อนจะช่วยให้ผลที่เกิดขึ้นเบาบางลง หรือเปลี่ยนเหตุร้ายให้กลายเป็นครูที่ทำให้เราฉลาดขึ้น ตัวอย่างในชีวิตจริงมีมากมาย เช่น หญิงคนหนึ่งที่เคยทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ แม้จะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่เมื่อเธอต้องเจอเหตุการณ์หนักจนเกือบเสียงาน คนที่เคยได้รับน้ำใจจากเธอ ก็กลับมายื่นโอกาสใหม่ให้แบบไม่คาดคิด เธอจึงผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ด้วยความซาบซึ้งในผลของกุศลกรรมที่ตนเองเคยทำไว้ ตรงกันข้ามกับผู้ที่ไม่เคยสร้างความดีเลย เมื่อถึงวันที่โลกพลิกผัน ใจก็หาที่พึ่งไม่ได้ เพราะไม่มีรากของธรรมรองรับ แต่ผู้ที่สั่งสมความดีไว้เสมอ ต่อให้ยืนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิต ใจก็ยังสงบได้ เหมือนมีแสงอุ่นๆช่วยนำทางจากภายใน และแสงนั้นก็คือความดีที่เราเพาะขึ้นมาด้วยมือของเราเอง
เมื่อเราเข้าใจตามความจริงว่า ความดีคือทรัพย์แท้ที่ติดตัวไปได้ทุกภพทุกชาติ เพราะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ ตำแหน่ง หรือความสัมพันธ์ ล้วนเป็นเพียงเงื่อนไขชั่วคราว แต่การกระทำที่เปี่ยมด้วยเมตตาและสติเท่านั้น ที่จะเป็นพลังงานฝ่ายกุศลที่ไม่สูญสลาย หากใจตั้งอยู่บนความดีคำพูดและการกระทำก็ย่อมออกมาดีตามไปด้วย ตัวอย่างในชีวิตจริงก็เห็นได้ชัด เช่นชายคนหนึ่งที่เคยประสบปัญหาหนี้สินรุมเร้า คนรอบตัวทยอยห่างออกไปทีละคน แต่เขายังเลือกทำถูกต้องตามธรรม ไม่โกงใคร ไม่หลอกใคร ใช้ความซื่อสัตย์เป็นหลัก ไม่นานเขาก็ได้รับโอกาสใหม่จากคนที่เห็นความตั้งใจจริงของเขา โอกาสนั้นนำเขากลับมายืนได้อีกครั้ง นี่คือพลังของความดีที่ไม่เพียงคุ้มครองใจเขา แต่ยังเปิดประตูให้เหตุปัจจัยดีๆหลั่งไหลเข้ามาอีกด้วย ตรงกันข้าม ผู้ที่ยอมทำผิดเพียงเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กลับพบว่าชีวิตยิ่งวุ่นวายและหนักขึ้น เพราะความชั่วสร้างภาระให้ใจ แต่ความดีสร้างอิสระให้ชีวิต และเมื่อถึงวันที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ความดีที่เราทำไว้นั่นเอง จะเป็นกำลังเงียบๆที่พยุงใจให้ก้าวต่อไปได้โดยไม่หวั่นไหว
เมื่อเราพิจารณาชีวิตด้วยปัญญาที่ตั้งมั่นมากขึ้น เราจะเริ่มมองเห็นว่า ความดีไม่เพียงเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารอดพ้นจากความทุกข์ แต่ยังเป็นพลังที่ทำให้เราเติบโตภายในอย่างแท้จริง พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลย่อมเจริญได้ด้วยการฝึกฝน หากเราฝึกใจให้ตั้งอยู่บนเมตตา ความซื่อสัตย์ ความไม่เบียดเบียน ใจก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้น เหมือนเหล็กที่ผ่านไฟจนกลายเป็นของมีค่า ตัวอย่างเช่น หญิงคนหนึ่งที่เคยสูญเสียคนรักและงานในเวลาใกล้เคียงกัน เธอแทบไม่มีใครให้พึ่งพา แต่เพราะเคยฝึกสติและทำความดีสม่ำเสมอ เธอจึงไม่ปล่อยใจให้จมลงในความสิ้นหวัง เธอเลือกทำสิ่งเล็กๆที่ถูกต้องในแต่ละวัน ทั้งการทำงานด้วยความจริงใจ การไม่โกรธตอบ การรักษาความสงบของใจ
ไม่นาน เธอก็พบว่าความดีที่ตนทำไว้นั้น ค่อยๆนำผู้คนและโอกาสใหม่ๆ เข้ามาหา ชีวิตที่เคยมืด กลับมีแสงสว่างขึ้นอีกครั้ง สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า แม้ไม่มีใครอยู่ข้างเราในวันที่ยากที่สุด ความดีที่เราสร้างไว้นั่นเอง จะไม่เคยทอดทิ้งเรา และจะเป็นเหมือนเพื่อนแท้ที่พาเราข้ามพ้นความมืดไปได้ทุกครั้ง เมื่อเราพิจารณาชีวิตด้วยปัญญาที่ตั้งมั่นมากขึ้น เราจะเริ่มมองเห็นว่า ความดีไม่เพียงเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารอดพ้นจากความทุกข์ แต่ยังเป็นพลังที่ทำให้เราเติบโตภายในอย่างแท้จริง พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลย่อมเจริญได้ด้วยการฝึกฝน หากเราฝึกใจให้ตั้งอยู่บนเมตตา ความซื่อสัตย์ ความไม่เบียดเบียน ใจก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้น เหมือนเหล็กที่ผ่านไฟจนกลายเป็นของมีค่า สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า แม้ไม่มีใครอยู่ข้างเราในวันที่ยากที่สุด ความดีที่เราสร้างไว้นั่นเอง จะไม่เคยทอดทิ้งเรา และจะเป็นเหมือนเพื่อนแท้ที่พาเราข้ามพ้นความมืดไปได้ทุกครั้ง สุดท้ายนี้ ขอให้เราตระหนักอย่างลึกซึ้งว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกจะติดตามเราไปได้ยาวนานเท่ากับความดีที่เราสร้างไว้ด้วยมือตนเอง ผู้คนอาจเดินเข้ามาและเดินออกไปตามวาระของชีวิต ความสุขและความทุกข์อาจหมุนเวียนมาเป็นระลอก แต่ความดีจะไม่หายไปไหน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หากเรายอมเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงภายใน ฝึกใจให้ตั้งมั่นในสติ ตั้งมั่นในเมตตา และตั้งมั่นในการไม่ทำชั่วทั้งทางกาย วาจา ใจ ชีวิตก็จะค่อยๆ แปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่สงบและมั่นคงขึ้น เพราะเมื่อความดีเพิ่มขึ้น ความกลัวลดลง เมื่อปัญญาเพิ่มขึ้น ความหลงลดลง และเมื่อใจตั้งอยู่บนธรรม ไม่มีความมืดใดทำให้เราหลงทางได้อีกต่อไป จงเชื่อมั่นในพลังแห่งกุศลที่ตนสร้างขึ้น เพราะมันจะเป็นเพื่อนแท้ที่เดินเคียงข้างเรา แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างกาย